รูปหลวงพ่อครับพี่ ก็จะข่าวสารที่เหลือก็ไปติดตามในเว็บไซต์ครับทางวัดเราจะมีเว็บไซต์นะ
เออ
อันนี้นำบัตรไปได้
ครับสามารถรายงาน ข่าวสารต่างๆของทางวัดแล้วก็
แล้วป้าจะติดในกระเป๋ากระตังไม่ได้
ทางวัดเรารับจัดส่งวัตถุมงคล
จัดส่งได้
เฮ้ย
ทั่วประเทศตามตู้วัด
เหรอ
ใส่กระเป๋าเงินได้ครับนั่นนะ
ราคานี้เลย
เออ
เนี่ยแม่
มาเอามาอันให้ป้าใส่กระเป๋าเงินหรือใส่ในหิ้งพระเอาไว้ในหิ้งพระอัน
เนี่ย เนี่ย มีเว็บไซต์วัดนะอ๋อจริง
นี่รูปใหญ่กว่านี้ไม่มีเหรอหนู ป้าจะไว้หิ้งพระมีไหม
พี่มีไหม มีใหญ่วันนี้ก็อีกหน่อยเดียว
แต่วันนี้ก็เสียตังค์
ถ้าใหญ่เป็นโปสเตอร์เลยใบละ100 ครับ
ป้าจะไปไว้ใบหิ้งพระเอาไปเล็กนี้ก็ได้มาใส่กระเป๋าตังค์เดี๋ยวจะได้เงิน
เอาพี่ให้ไปเลย
อ๋อนี่เขาถาม
อะไรมา
คุณไม่ให้
จะใส่ในกระเป๋าตังค์ใส่ในกระเป๋าตังค์ถือกระเป๋าใหญ่
ตีไม่ได้ยังเอาเหรียญนี้แหละที่ก็เหลือบ
นี่ไงพี่ส่งอันนี้ให้เนี่ยเออ
นะนี่ของพี่นะ ป้าใส่
แล้วมันเหลือบสวยครับ
อ๋อที่เขาดังๆนี่รุ่นหนึ่งเลยใช่ไหมพี่รุ่นหนึ่ง
กลางครับพูดถึง
นี่วันนี้มาทำบุญโดยเฉพาะเนี่ยจะมาเที่ยวชะอำแวะมาทำบุญ
รุ่นหนึ่งดังแล้วรุ่นไหนพี่ ที่รองจากรุ่นหนึ่งหรือว่ารุ่นสอง
เอารุ่นสองมันเป็นรุ่นนี้รุ่นนี้มันแพงฮะ
แม่
อ๋อ
อันนี้รุ่นที่เอาไหวนี่ก็แสนกว่า
มันแสนเลยโอ้โห
เก็บเลยแม่
ทำ 5 เหรียญ
นี่ขนาดหลวงพ่อยังอยู่เนี่ยยังแสนเลย
ได้แล้วเก็บเลย
ได้เก็บ
นี่5 เหรียญครับ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเก็บ
เนี่ย
เดี๋ยวจะ
ให้ตัวอย่างเนี่ย
ฮะ
นี่
อ๋อ
ฮะเออเดี๋ยวให้อาจารย์เดี๋ยวน้องเดี๋ยวไปให้อาจารย์จารย์ได้
ด้านหลังเป็นไง
พ่อไม่จางครับ
ไปจารย์
เขามองไม่เห็น
แล้ว อย่างอื่นนะพี่ที่ลองดูที่น่าเล่น น่าบูชา
ก็เก็บได้หมดนะพี่ก็รุ่นเก่าๆถ้าพี่เก็บพิธีใหญ่เลยนะก็คือตั้งกุฏิตรงนี้ เนี่ยตรงนี้เป็นตั้งกุฏิตรงนี้ตรงนี้พิธีใหญ่เป็นโบสถ์หลังใหม่
อืม
เนี่ยตรงนี้ตั้งกุฏิตรงพระบาทสวย
น้องว่าลูกหลวงพ่อเนี่ยไปบูชากับอะไรนะ
ไหนครับ
บูชากับทำอะไรนะ
ไหนรูปเหรออ๋อใส่เป๋าเงินก็ได้ครับ
เหรอได้เงินอะไรมาเต็มมากระเป๋าเงินยังไม่พอได้เงินอะไรมา
แล้ววันนี้บูชาเท่าไหร่พี่
อันนั้น 700ครับพี่
อ๋อเออ700
มีข้าว มีข้าว
เป็นเนื้ออะไร
เนื้อทองฝาบาท
หามา
แต่ถ้ายังก็ติด
เงินคุ้มหาเยอะ
พี่จะเอาถุงเงิน
เอาแน่นอน
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวพี่เก็บไปก่อน
ได้
เท่าไหร่
เนี่ยพี่
เดี๋ยวหาย
อุ้ยแม่
ดูอย่างนี้
บูชา
ถุงเงินตอนนี้ถุงเงินก่อน
เนื้ออะไรอะพี่
เนื้อฝาบาทครับ
เนื้อฝาบาทอ๋อ
เงินก่อนนะ
เงิน
เงินก่อนองค์เล็กนี่ทำจริงก็สวยนะ
ฝาบาทนี่คือเอาฝาบาทมาทำเหรอ
องค์เล็กนี่ทำจริง
ไม่ใช่มันเป็นเขาเรียกเนื้อทำฝาบาท
อ๋อ อ๋อ
ตรงนั้นน่ะ
เขาไม่มีเลี่ยมไว้ถ้ามีเลี่ยมไว้ก็ดีเราจะได้
อ๋อ ไม่ได้เรียกมาใส่กล่องเดิมไหม
เออ
กล่อง
อ๋อ
เปอร์ก็ซี่
ถุงเงินก็พอแล้ว เอ๊ะน้ององค์เล็กนี่หมายความยังไง
อันนี้ไร้ห่วงครับไข่เล็ก
อร่อยกาแฟ
สร้างกุฏิสงฆ์
ไร้ห่วงอ๋อก็องค์มันไม่มีห่วงอยู่แล้ว
ใช่
รุ่นนั้นแล้ว
เออน้องตั้งชื่อดีนะ
ไม่มีห่วง
อันนี้ก็เรียกว่ารุ่นหายห่วง
ไร้ห่วง
เออไร้ห่วง
ไร้ห่วง
นี่เขาไม่มีห่วงจริงไงเขา
โอ้ยรูปเล่มเลย
เออไร้ห่วงน่าจะดีเราจะได้ไม่มีห่วง
รุ่น ตรงนี้รุ่น เรียกว่ารุ่นหมดห่วง
หมดห่วง
หมดห่วงนะ เออเราก็จะได้หมดห่วงก็ดีเกษียณแล้วจะได้หมดห่วงน้องแล้วจะได้ไม่มีห่วงมานั่งห่วงวงหน้าวงหลัง
น่าเก็บครับอันนี้ละ100เอง
เอาไปเรียกอะไรดีไร้ห่วงน้องเดี๋ยวเลือกให้พี่อีกอันนึงไหนๆก็มาแล้วมาไกลเหลือเกินนะเนี่ย
ไม่ยัง
ที่ระลึก
ไร้ห่วงจะได้ไม่มีห่วง
นี่ผมเก็บให้ตัว
เออ เดี๋ยวทำบุญหลวงพ่อดีกว่าแม่ป่วยจะได้หายเป็นโรคคล้ายๆหลวงพ่อจะได้หาย โอ้น้องใส่หนักโอ้โหเยอะแยะเลย น่าทำบุญ
ใส่กระเป๋าตังค์ไหมแม่
ใส่ในกระเป๋าตังค์
ลูกตาเงินทอง
แนวสวย ไหลเหือก เอวขึ้นองค์ ข้างหลังเป็นยัน
พี่หยด
ไหลเหือก
พิมพ์พ่อบิงอ่ะพี่หยดปะ พิมพ์พ่อบิงอ่ะรุ่นสี่อ่ะใช่ปะ
เอาของผม
เหรอ
พยันหลวงพ่อ
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
พยันลายมือ อืม
ถ้าอันนี้มันอยู่เล่มนี้นะพี่ ถ้าก็สีเหลืองเล่มนี้
อืม
พี่นี้นะ
แต่พยันก็มีหลายรุ่นไงพี่มีรุ่น
อ๋อมีหลายรุ่นครับมี5 รุ่น
ห้ารุ่น
ครับ
ไว้สีเหลืองนี่รุ่นไหนนะ
อันนี้งานปิดทอง
สีเหลืองปิดทองอยู่แล้วอยู่รุ่นนี้นะครับ
มี3ขนาดครับพี่เล็กกลางใหญ่ อันนี้ที่พี่เห็นนี่เป็นขนาดเล็กสุด
อ๋อนี่คุณเลือกแล้ว